สวัสดีเช้านี้ที่ทุ่งนาผมนะครับ เช้าวันนี้วันที่ 8 วันอังคารที่ 8 กันยายน 2563 ครับ หลังจากที่มีฝนมาช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาประมาณวันที่ 4 วันที่ 5 โดยประมาณตามที่เห็นครับ น้ำก็ยังคงไหลอยู่นะครับ ไหลเข้านานะครับ ก่อนหน้านี้จะเห็นเครื่องสูบน้ำตั้งอยู่ตรงนี้ แต่ถัดจากนั้นไม่นานครับ มีฝนมา รอบสองรอบ มันเกิดการตกสะสมนะครับ มันก็ไหลมา พื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่บริเวณข้างล่างภูเขา ภูเขานี้จะเป็นเทือกเขาฝั่งด้านนู้นครับไล่ยาวไป เราเรียกว่าเทือกเขาพนมดงรัก ฝนมันตกในภูเขาสะสมนานๆปุ๊บ มันก็ไหลมาตามที่เห็นครับ นี่แหละครับ เกษตรกรหัวใจสำคัญคือการมีน้ำครับ แต่ถ้าไม่มีน้ำไม่ถือว่าแย่ และหลายพื้นที่นี่ก็น่าเป็นห่วงอยู่นะครับ เท่าที่ขับรถผ่านแถวศรีสะเกษบุรีรัมย์โคราชนี่โอ้โห น่าเห็นใจครับ ทุกพื้นที่เลยแหละนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ไปแล้วก็แบบเห็นข้าวนี่แบบโอ้โห มันทำให้รู้สึกแบบ แล้วชาวนาเราจะกินอะไรยังไงปีต่อไปนะครับ ยิ่งจะเข้าสู่ช่วงที่เรียกว่ามันเป็น ปลายฝนต้นหนาวอย่างนี้ พอไม่มีน้ำแล้วการอุปโภคบริโภคในหลาย ๆ พื้นที่ที่ใช้เป็นน้ำประปาพวกนี้ครับนั่นคือปัญหาเลย นะครับ แต่ที่นี่นะครับก็ตามที่เห็น น้ำก็ถึงแม้จะมาช้านะครับ แต่ก็ยังคงมีนะครับ อย่างน้อยๆแล้วนั้น เกษตรกรที่อยู่โซนนี้ก็จะยังคงแบบว่าพอที่จะมีข้าวให้ได้แบบ ได้กินในปีต่อไปนะครับ อย่างน้อยๆก็จะเป็นอีกเฮือกหนึ่งในการที่จะแบบเห็นน้ำมาแบบนี้แล้วก็ทำให้รู้สึกชื่นใจอยู่นะครับ เนี่ยครับตามที่เห็น ข้าวมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกนะครับ เพราะว่า กว่าที่ฝนจะมาเนี่ยโอ้โห ข้าวมันก็แบบ รอดแหล่ไม่รอดแหล่บ้างตามที่เห็นครับพาทุกคนได้มาดูกันน้ำเริ่มลดครับ น้ำเริ่มลดมันก็ยังคงแบบ พอมีน้ำให้เห็นอยู่เมื่อเช้านี้ก็ปักเบ็ดครับ ปักเบ็ดเล่นๆทิ้งๆไว้นะครับ ก็ได้อยู่ 3-4 ตัวนะครับได้หลายคนก็สงสัยเฮ้ยเพิ่งมีน้ำมีปลาได้ยังไง ก็อย่างที่อธิบายไปนะครับว่าพื้นที่โซนนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ข้างล่างภูเขานะครับ แน่นอนว่าเมื่อฝนตกนะครับ ปลามันจะกระจายกันอยู่หลายพื้นที่ครับ ไม่ว่าจะเป็นคลองที่อยู่บนภูเขาที่มันเป็นโขดหินอะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่งบริเวณด้านล่างเนี่ยคลองที่ มันอยู่ลึกๆลงไปแล้วปลามัน มีรากไม้มีอะไรอยู่ มันก็สามารถที่จะแบบอาศัยอยู่ในช่วงนั้นได้นะครับ เวลาฝนมาน้ำหลากปลาก็จะขึ้นมาครับ ก็เลยพอที่จะ มีปลาให้ปักเบ็ดนะครับ ให้ขยายพันธุ์ได้ทุกๆปี พื้นที่ส่วนใหญ่แถวนี้ก็จะเป็นกันประมาณนี้ครับ ก็จะมีน้ำมาแล้วก็จะมีปลาตลอดอุดมสมบูรณ์ครับค่อนข้างโอเค นะครับ ถ้าลดในเรื่องของการใช้สารเคมีได้จะดีมากครับ ตามที่เห็นครับเช้านี้นาผมเนี่ยไม่ใช้นะครับ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าเลยนะครับ ที่อื่นเขาก็ยังคงใช้กันอยู่ แต่สำหรับผมก็มองว่า มันจะตกค้างแล้วมันจะทำให้เกิดมลพิษของสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆนะครับ ก็พาทุกคนได้มาดูเช้านี้ครับ กับทุ่งนานะครับ สบายๆเช้านี้นะครับ ระดับน้ำเริ่มลดแล้วนะครับ แต่ก็ยังคงมีทำให้แบบว่าข้าวมันสวยขึ้นบ้าง ก็เห็นใจเกษตรกรหลายๆพื้นที่ครับที่ไม่มีน้ำนะครับ ก็ อัปเดตบรรยากาศเช้านี้ครับให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าที่นาผมเนี่ยโอเค อย่างน้อยๆก็มีน้ำละ นะครับหลายๆพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับ เช้านี้ก็ สวัสดียามเช้ากันทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศทั่วๆไปรอบๆทุ่งนา แล้วก็นาตรงนี้นะครับ ลืมบอกไปว่าปีที่แล้วผมก็ได้หว่านปอเทืองลงไปบำรุงดิน นะครับ ตามที่เห็นก็โอเคนะครับ ผสมผสานคุณพ่อคุณแม่ท่านก็ยังคงใช้เคมีอยู่นะครับ ไม่อยากจะห้ามเพราะว่าถ้าห้ามแล้วท่านก็จะมองว่าถ้าไม่ใส่ปุ๋ยแล้วจะกินอะไรก็เลยอ่ะไม่เป็นไรนะครับ ก็ผสมผสานแล้วกันนะครับ เอาแบบสมัยใหม่กับสมัยเก่าผสมผสานร่วมกันนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วกัน สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งครับผมกับน้ำที่มันไหลอยู่ตรงนี้ นะครับหลายๆคนต้องการแบบนี้เลยนะครับ แต่ที่นี่เนี่ยโอ้ไหลไปตลอดเลย